เอียง เอา
ติดอยู่นะไม่หน่อย
คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
จะมันมาจะใส่
เอา เอา
7ได้นี่ 72
เอา
มันออกไปแล้ว
ได้เท่ละ
ได้แล้วแนวทาง
นี่ละไปซื้อตัวนี้ละ เอา
พ่อซื้อ 72
ฮะ
72
72 แม่งเต็มๆ เลยวะ ไปปัดดากแล้วไปเห็นที่
ว่าอันนี้ก็ 7 นี่นะ 3 กับ 4 เป็น 7 แล้วก็มันมีเลขสองตัวกับ 72
เอา นำเลย เอา บุกเลยแหละว่ามื้ออื่นน่ะ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2569
อีหลีเจ้ อย่ามาเว้าเสียงแม่หน่อยอยู่พุ้นอ่ะ
โอ้ย ถืกเลขพ่อใหญ่นั่น เฮ้ย เขาก็ถืกตัวนี้
72
ว้าว อุ๋งอิ๋ง แม่ เดี๋ยว โอ๊ย หันไปบ่ได้ ว้าย 72 อุ๋งอิ๋ง
72 เป็นได้ถืกทั้งประเทศ
บาด
ว้าย
มื้อเช้านี่เนี่ย บ่ได้บอกใครเลย
297 อ่ะ ปาด
บ่ได้บอกไผ อีน้อยได้ 200 พนันซื้อน้ำป้านั่น
ปาด
เดี๋ยว ไม่ได้ แล้ว
ดู
เดี๋ยว
โอ้ย เอ้ย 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 72 มา เป็นได
เลขเบิ้ง เพิ่งพิมพ์มาในกลุ่มแล้ว
เออ นั่นน่ะ ปาด อันนั้นคันข่อยมาเห็นข่อยได้ซื้อนำเลยเนาะ เอาละ เลขอุ๋งอิ๋งก็พอแล้ว มื้อแลง พี่น้องผู้ใดถืกเลขโอนมาลัยได้นะครับ โอนมาลัยได้นะครับ 72 ปาด
เพิ่งพิมพ์มาในกลุ่มแล้ว เลขอุ๋งอิ๋งซะ
ฮะ
แต่ไม่คนถืกนำหลาย
นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับและท่านหลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้ เอาก็ดีใจกับผู้ที่เพิ่นได้นำแน่ โอ้ เสี่ยนนท์ลาวคือสิถืกหลายค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าถืกกันทั้งบ้าน แม่หน่อยก็ถืก แม่หน่อยถืกบ่แม่นสามตัวตรงบ่ค่ะพี่น้อง นะคะ สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่แอดมินนี่ละได้มีการขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้มีการบอก FC แฟนคลับหลายคนไปแล้ว แล้วเรียกได้ว่าทุกคนเฮตึมค่ะพี่น้อง เฮตึมนะคะ แต่ว่าก็มีบางคนที่บอกว่าเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อก็มีหลายคนอยู่ อันนี้มันแล้วแต่ดวงค่ะพี่น้อง แล้วนี่ละทางด้านเสี่ยนนท์ หมู่เจ้าเชื่อบ่ ลาวซื้อจักบาท นะคะ แล้วซื้อจักบาท อันนี้ก็บ่ทราบคือกัน แต่ทางด้านพ่อกานต์ชัยได้มีการโพสต์ค่ะพี่น้อง ดีใจกับเสี่ยนนท์ 7 หลักพะนะพี่น้อง โอ้ 7 หลักหรือ 6 หลักนี่ล่ะ พ่อกานต์ชัยลาวโพสต์ มันโพสต์เล่นหรือว่ามันโพสต์หยัง อันนี้ก็บ่รู้คือกันนะคะ เอาก็ดีใจกับทางด้านเสี่ยนนท์นำ โอ้ ลาวดีใจบักคักเลยค่ะพี่น้อง หลายงวดแล้วเด้ที่เสี่ยนนท์ถูกนะคะ แล้วถูกก็ย้อนลูกสาวนี่ล่ะ ย้อนลูกสาวบอกตลอดเนาะพี่น้องเนาะ อย่างก่อนหน้านี้แอดมินได้มีการนำเสนอไปว่าอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการจับรางวัลให้กับทางด้านเสี่ยนนท์หลายชุดด้วยกัน แล้วหนึ่งในนั้นก็มีเลข 72 นำค่ะพี่น้องนะคะ เสี่ยนนท์ลาวก็ได้เทิงรางวัลเทิงลอตเตอรี่นั่นล่ะ แล้วก็มาอุ๋งอิ๋งบอกอีกนะคะ อุ๋งอิ๋งบอกว่าจั่งใด คลิปนี้นี่แอดมินได้มีการนำเสนอให้ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งกันอยู่ยามมื้อเช้า ก็มีหลายคนเข้าไปเบิ่งนะคะ คนดูเยอะมากๆ ในคลิปที่ได้นำเสนอไปมื้อเช้านี้นะคะ ก็สิเป็นคลิปของมื้อคืนนี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อคืนนี้หลังจากที่เต้ยลา หลังจากที่เสร็จจากการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สิเดินทางกลับ เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยเบิดแล้ว อยู่ดีๆ แม่หน่อยก็ได้มีการเอาเลขมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เลขนี่บ่รู้เอามาแต่ไส แต่ว่าติดอยู่นิ้วแม่หน่อย ตัวเลขนี่เป็นเลข 34 นะคะ เป็นเลข 34 แต่อุ๋งอิ๋งบอกว่า 72 พ่อนนท์ซื้อเด้อ 72 อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ อยู่ๆ น้องก็ว่า แต่ว่าทุกคนเห็นเป็นตัวเลขเดียวกันก็คือเลข 34 บัดนี้พ่อนนท์ก็เลยถามไปเป็นหยังจั่งว่า 72 อุ๋งอิ๋งบอกว่า 3 บวก 4 เท่ากับ 7 7 หยังล่ะ 72 เพราะว่าเลขมีอยู่สองตัว เลข 3 กับเลข 4 มีสองตัว ก็เลยเป็น 72 อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซั้น พ่อซื้อเด้อ 72 เสี่ยนนท์จะพลาดได้อย่างไร เสี่ยนนท์ก็ไปซื้อตัวบัดนี้ ถืกฮอดลอตเตอรี่ค่ะพี่น้อง เอาก็ดีใจกับทางนั้นเสี่ยนนท์นำ ดีใจกับผู้ที่เพิ่นได้นะคะ แล้วจากที่แอดมินได้เบิ่งในคลิปของเสี่ยนนท์เมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่น้อง ว่ากันว่าเฮียนแม่หน่อยนี่ถืกเบิดเฮียน แม่หน่อยก็ถืกสามโตตรงๆ นะคะ น้องสาวหรือพี่สาวแม่หน่อยนี่แหละก็ถืกอีกคือกันสามโตตรงๆ นะคะ ปรากฏว่าเพิ่นก็ได้มีการจุดธูปอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง จุดธูปได้สามโตตรงๆ เลยค่ะพี่น้อง 297 หรือ 279 อิหยังประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็ไปซื้อแล้วออกอีหลีสามโตตรงๆ เอาก็ดีใจกับแม่หน่อยนำ ดีใจกับผู้ที่เพิ่นถืกนำเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งนี่ได้มาลัยเข้ารัวๆ อย่างแน่นอน เสี่ยนนท์บอกว่ามาลัยเข้ารัวๆ เลยนะครับ เข้าให้อีหล่ารัวๆ เลยเด้อ หลายคนว่า โอ้ 72 ของอุ๋งอิ๋งอีหลี เทพีแห่งโชคลาภ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับคำคำนี้ บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆ ก็เว้าขึ้นมาเด้ มีที่มาที่ไป แต่ละงวด แต่ละงวด หลายคนก็มักสิได้เห็นแล้วตัว ทุกครั้งที่อุ๋งอิ๋ง หลุดพูด หลุดเว้าลักษณะแบบนี้มักสิออกอีหลี แอดมินงึดแต่หม่องที่ว่าเห็นเลข 34 แต่อุ๋งอิ๋งน้องบอกว่า 72 นี่แหมค่ะพี่น้อง งึดหม่องเดียวนะคะ น้องตีไปจั่งใดจั่งซี้แหม น้องบอกว่าเอาเลข 3 กับเลข 4 มาบวกกันก็เลยเป็น 7 แล้วมีเลขอยู่สองตัว น้องก็เลยตีเป็น 72 จั่งซี้แหม เออ จั่งแม่นคิดได้ เสี่ยนนท์ก็เลยนี่ล่ะ ซื้อนำลูกสาว เนี่ย เสี่ยนนท์นี่ลาวซื้อกันไว้อยู่แล้วค่ะพี่น้อง ถ้าอุ๋งอิ๋งบอกนะคะ ซื้อกันไว้ ลาวถืกหลายอยู่เด้ พ่อกรรชัยบอกว่าหกหลักหรือว่าเจ็ดหลักนี่ล่ะ โอ้ เจ็ดหลักนี่ก็หลายบาทนะคะ ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ดีใจกับลาวนำ ลาวถืกหลายงวดติดแล้ว เสี่ยนนท์นี่นะคะ ได้ย้อนลูกสาวมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ดีใจกับลาวนำนะคะ ดีใจกับผู้ถืก มีหลายคนอยู่ค่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งคลิปที่แอดมินได้มีการนำเสนอไปมื้อเช้านี้ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเห็นอยู่ แต่บ่ได้ซื้อ เสียดายแฮง พันนะพี่น้อง ผู้ซื้อเพิ่นก็ถืก ผู้บ่ซื้อเพิ่นก็บ่ถืก ผู้เห็นหาลางคนก็บ่ซื้อตามจั่งซี้แหม มันแล้วแต่ดวงสำหรับแนวหมู่นี้ วันเถาะ ผู้ใดที่ได้โชคนำอีหล่าอุ๋งอิ๋งแน่ ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้ คนที่บ่ถืกบ่เป็นหยัง งวดหน้ายังมีใหม่ค่ะพี่น้องนะคะ งวดหน้ายังมีใหม่ เอาก็ตามนั่นละนะคะ ทางนั้นเสี่ยนนท์นี่ลาวก็คือแบบตาค้างเลยค่ะพี่น้อง ดีใจทั้งสั่นนะคะ ลาวลุ้นเลขว่าซั่น ทางนั้นเจบีถ่ายคลิปหว่าง 11 นาทีนี่แหละค่ะพี่น้อง ถ่ายตั้งแต่ตอนแบบนี่ล่ะ เพิ่นก็มีการถ่ายทอดสดให้เฮาได้เบิ่ง ทางนั้นเจบีก็คือถ่ายคลิปให้เฮาเบิ่ง 11 นาทีรัวๆ เลยค่ะพี่น้อง ถ่ายจนฮอดวินาทีจนที่ออกพุ้นน่ะ เสี่ยนนท์ก็คือแบบเฮตึมเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ดีใจกับลาวนำ ก็บ่รู้เด้ว่าลาวได้เท่าใด บางคนบอกว่าลาวถืก 200 เงิน มันสิแม่นอยู่บ่ แอดมินว่านะคะ ต้องถืกหลายกว่านั้น แอดมินมองว่าจั่งซั้น ลาวซื้อไว้หลายหม่องนะคะ ลาวซื้อไว้หลายหม่อง เอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ได้เอาเรื่องราวดีๆ มานำเสนอสู่พี่น้องฟัง บอกแล้วตัวว่า มื้อแลงสิได้ยินคำว่าเฮตึมจาก FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่น้อยนี่ก็คือแบบลาวเทิงอาบน้ำ ลาวเทิงดีใจฮ้องออกมาว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เทิงสั่น 972 สามโตแล้วฮ้องว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอากะดีใจกับลาวนำนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ